ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาสอนทำบั๊กตัวใหม่นะครับที่แบบว่ามีในตอนนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบั๊กล่องหนบั๊กอมตะหรือว่าบั๊กต่างๆนะครับที่แบบว่าสามารถไปเก็บแต้มได้หรือว่าเป็นจุดแอบหรือว่าเป็นทริคต่างๆนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าวันนี้เอาบั๊กมาให้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ไปทำตามกันได้นะครับเพราะว่าบั๊กที่พี่เอามาให้วันนี้นะครับเนาะหรือว่าเอามานำเสนอวันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่โดนแบนแน่นอน 100% นะครับทุกคนแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้คัดสรรแต่บั๊กเด็ดๆมาให้นะครับเนาะเพราะว่ามีบั๊กเยอะแยะมากมายในเกมนะครับแต่ไม่ใช่บั๊กโกงนะครับเนาะเป็นบั๊กที่แบบว่าใช้ได้จริงนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่มีสกินปืนนะครับเราก็ต้องใช้บั๊กเข้ามาช่วยนะครับเนาะหรือว่าเป็นจุดแอบต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบั๊กหรือว่าจุดแอบต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่แจกเพจผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับคนละ1คอมเมนต์นะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไฮไลท์บั๊กวันนี้นะครับก็คือบั๊กอมตะนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเรียกได้ว่ายิงไม่ตายนะครับเนาะเป็นบั๊กอมตะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของบั๊กล่องหนนะครับเนาะมาดูบั๊กแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับบั๊กแรกนะครับเนาะก็เป็นบั๊กที่แบบว่าสามารถทำได้นะครับให้เพื่อนนะครับเนาะเตะลูกบอลออกไปก่อนนะครับเนาะก็คือเตะลงทะเลไปเลยนะครับแล้วให้ลูกบอลมาเกิดใหม่นะครับแล้วให้เราขับรถไปตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะลูกบอลมันจะมาเกิดใหม่ทับเราพอดีนะครับเนาะแล้วเราก็สามารถลงไปประมาณนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ลงไปแบบนี้ได้นะครับและที่สำคัญพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถออกได้เข้าได้ด้วยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับก็โคตรจะโกงเลยนะครับทุกคนและสามารถอยู่ได้ถึงวงสุดท้ายเลยนะครับเนาะเป็นบั๊กของเกมนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กที่2นะครับสำหรับบั๊กที่2นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าบั๊กตัวนี้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะก็คือออกไปตายวงได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ออกมาตายแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะและให้เราทำการกดไลค์นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะกดไลค์เพื่อนได้เลยนะครับบั๊กนี้นะครับเป็นทางด้านของบั๊กกดไลค์นะครับเนาะหรือว่าบั๊กปั้มไลค์ให้กันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเรากดไลค์เข้ามาใหม่นะครับเราก็สามารถกดไลค์ได้อีกนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนสามารถทำได้แบบเรื่อยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กที่3นะครับสำหรับบั๊กที่3นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กเข้าไปในรถหรือว่าบั๊กลงไปพื้นเลยนะครับทุกคนโคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะสามารถทำได้แบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ กดดันไปข้างหน้านะครับเนาะกดพักหน้าจอ1ครั้งนะครับร่วมกับเพื่อนที่แบบว่าเอารถมาดันเรานะครับเนาะ1คันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต้องเป็นรถตุ๊กๆนะครับเนาะหรือว่ารถจี๊ปก็ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องบั๊กนะครับทุกคนก็สามารถแอบตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะสามารถเข้าออกได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงแพนกวินตรงนี้นะครับเนาะก็ให้เราเลือกนะครับเนาะก็คือแบบว่าจิ้มไปรัวๆแบบนี้เลยนะครับเนาะจิ้มไปรัวๆประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามันจะเปลี่ยนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับทุกคน มันจะเปลี่ยนไปแบบเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็ให้เราปล่อยหุ่นไป1ตัวนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะซื้อมาได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือแบบว่าเราจะออกมาข้างนอกได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะและพร้อมกับอาวุธต่างๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพื่อนงงกันเป็นแถบเลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเราสามารถดักศัตรูได้ก่อนนะครับเนาะก่อนที่วงจะเปิดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กอมตะนะครับเนาะสำหรับบั๊กอมตะจุดนี้นะครับเนาะเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เรานะครับเนาะก็คือเข้ามาในโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับดูสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่านี่เลยนะครับเนาะให้สังเกตประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ให้เรานะครับเนาะวิ่งไปตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะหรือว่าวิ่งออกหมอกไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราดาวไปเลยนะครับเนาะเมื่อเราดาวเสร็จแล้วนะครับเนาะสังเกตเพื่อนนะครับเนาะว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้กดพักหน้าจอกดทิ้งไปนะครับเนาะแล้วก็กดเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะได้นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชื่อของเพื่อนนะครับเนาะที่แบบว่าจะหายไปนะครับเนาะเหมือนศัตรูหรือว่าเป็นบั๊กอมตะไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่เป็นเพื่อนของเราเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือเพื่อนของเรานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอย่าไปหลงคนละกันนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็บั๊กที่7นะครับทุกคนสำหรับบั๊กที่7นะครับเนาะก็ให้เราหามอเตอร์ไซค์มันตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็มาแนบตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรากดออกรถได้เลยนะครับเมื่อเรากดออกรถนะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กนะครับที่แบบว่าทุกคนไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของบั๊กที่8นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กที่8นะครับทุกคนก็ให้เรามาตรงนี้ได้เลยนะครับและทิ้งของตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าเราทิ้งของตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า มันจะลอยอยู่แบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถทิ้งของแบบนี้ได้นะครับมันจะลอยบนฟ้าประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับแล้วก็บั๊กที่9นะครับสำหรับบั๊กที่9นะครับเนาะก็ให้เรามาจุด peak จงใจกลางเลยนะครับเนาะแล้วก็ให้วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะและให้เรากระโดดปล่อยหุ่นประมาณนี้นะครับแล้วก็ดันตัวเองเข้าไปประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็กดกลับไปหุ่นนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เข้ามาประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถดูได้ทุกมุมเลยนะครับเนาะว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรไงนะครับแล้วก็กดกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่แถมให้เลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ลงได้2แบบนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากลงนะครับเนาะก็ลงได้2แบบเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็บั๊กที่10นะครับสำหรับบั๊กที่10นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบั๊กที่10นะครับเนาะก็ให้เราโหนสลิงจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะเป็นจุดที่แบบว่าก่อแก้วนะครับเนาะแล้วก็ให้โหนไปได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือนี่เลยนะครับเนาะยืนไปแบบเท่ๆประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็บั๊กที่11นะครับทุกคนก็คือสำหรับบั๊กที่11นะครับเนาะก็จะเป็นจุดนี้นะครับเนาะเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะสำหรับบั๊กที่11นะครับก็ให้วางอันดีดนะครับเนาะข้างกล่องประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้กดออกประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถแอบตรงนี้ได้นะครับเนาะเมื่อศัตรูมาเปิดนะครับแล้วเราก็สามารถนะครับเนาะดักศัตรูได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าศัตรูไม่สามารถยิงเราได้นะครับเนาะเพราะเราทำบั๊กประมาณนี้นะครับแต่เราสามารถยิงศัตรูได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือให้เรานะครับเนาะหาจุดซื้อมาประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็กดประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะกดไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับทุกคนสิ่งเราจะได้ก็คือนี่เลยนะครับเนาะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับเนาะพันยาเราก็เคลื่อนที่ไปได้แบบเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนก็คือสำหรับจุดนี้นะครับเนาะให้เราหาเครื่องดีดไปได้เลยนะครับเนาะแล้วก็เล็งให้ดีๆนะครับเนาะให้มันตกอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าจุดนี้นะครับเนาะเราสามารถใช้แอบดักศัตรูได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดักศัตรูได้แบบชิวๆเลยนะครับเนาะแต่ต้องเล็งให้มันโดนด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะถ้าเล็งให้มันโดนอีกจุดหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าชิ่งมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถใช้หลบศัตรูได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะก็ให้เราลงมาประมาณนี้นะครับเนาะขึ้นสเก็ตบอร์ดแล้วก็กดพักหน้าจอนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราสามารถวิ่งบนน้ำได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะหรือว่าแอบศัตรูได้เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กที่หลายคนไม่รู้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนและต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับก็ให้เราวิ่งมาตายได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราเกิดใหม่ก็กดพักหน้าจอปิดเน็ตนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะตกถึงพื้นนะครับเนาะโดยที่แบบว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นล่องหนไปเลยนะครับเนาะก็ล่องหนได้แบบนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็บั๊กที่ 15 นะครับสำหรับบั๊กที่ 15 นะครับก็เป็นทางด้านของสลิงจุดนี้นะครับทุกคนสำหรับบั๊กที่ 15 นะครับก็เป็นสลิงจุดนี้เลยนะครับเนาะก็เราให้เรากระโดดมาตรงนี้ได้เลยนะครับและทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็วางระเบิดแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะวางไปได้เลยนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราสามารถดักสลิงได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อคนมาโดดสลิงนะครับเนาะก็จะได้ตุยไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถวางทั้งสองข้างได้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับชอบบั๊กตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่โดนแบนแน่นอน 100% นะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย